ล่าสุดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องเอ๋ยได้ comment ค่ะพี่น้อง บอกว่าหัวกะดอ อุ๊ย แรงได้อีกค่ะพี่น้อง ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องฟาดเดือด หลังจากมีชาวเน็ต comment แล้วก็โพสต์แซะแรงค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะพี่น้องชาวเน็ตได้ออกมาโพสต์บอกว่าชีวิตติดคอนเทนต์ก็เกาะกระแสนั่นนู่นนี่นั่นไปหาอะไรทำวนไปธุรกิจ เพราะกิจการแบบนี้ถ้าจะให้เดาก็เนาะต่างจังหวัดอาจไม่ค่อยมีไฮโซสายเปย์หน้าไหนวนไปใช้บริการอะไรมากมายหรอก อันนี้ถ้าเดาผิดก็ขออภัย เต็มที่ก็เปิดใหม่คนนั้นผ่านไปให้กำลังใจ สุดท้ายมันก็จะค่อยๆหายไปตามกาลเวลา ในยุคข้าวยากหมากแพง งานให้บริการลักษณะแบบนี้ต้องหาผู้หญิงสายเปย์วัยเปลี่ยวขาประจำให้เยอะ ถึงจะอยู่รอด อาศัยแค่คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ดึงคนให้มารวมสุมหัวกันในบาร์โฮสของตัวเองทุกอาทิตย์ก็คงไม่ไหวหรอกค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องเอ๋ย ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า โอ้ย เอาตัวมึงให้รอดก่อน สภาพชีวิตมึง หาเกาะกระแสข่าวเขา ลำพังชีวิตมึง มีอะไรน่าติดตาม อีหัวกะดอ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาก็สูนล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง อ่า มีการนะคะพี่น้องโพสต์บอกว่ารถขบวนไพรส์มันจากผับฟินคลับ พร้อมแห่รอบเมืองขอนแก่น หนุ่มๆบนรถ ห้าสิบ ชีวิต โปรยความหล่อ จุดปลายทางเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะพี่น้อง ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เพจนี้นะคะพี่น้องก็ได้ออกมาโพสต์แซะทางผู้ใหญ่บ้าน ชาวเน็ต เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านไม่ขอทนค่ะพี่น้อง ออกมาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะ บอกว่าเอาตามจริงการเปิดร้านหรือทำธุรกิจทุกอย่าง มันก็ต้องโปรโมทปะ เขาได้เปิดทำเองตัวคนเดียว เขามีลูกน้องมีภาระอื่นๆมากมายที่ต้องรับผิดชอบ เขาก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ธุรกิจไปต่อได้สิ คนที่ลงมือทำเขาจะได้รู้ นอกจากคนที่หาขอคนอื่นเกินไปวันๆเท่านั้นแหละที่ไม่รู้ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยมึงเอาตัวเองให้รอดก่อนว่าซั่นก่อนสิมาคอมเมนต์ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะจ๊ะ เมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าข้อยคนขอนแก่นข้อยบ่รวยแต่ก็อยากไปอยู่นำเด้อฟินคลับ เพิ่นว่า บางคนก็บอกว่า โอ้ย ให้หัวแหน่ยายเอ้ย ว่าซั้น ยายอันนี้เจ้ามาโพสต์แบบนี้ได้จั่งใด เจ้าบ่เบิ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ ธุรกิจเลาร่ำรวยทำอะไรก็ปังปัง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า คนนี้ยิ่งกว่ายายอัญชันอีก ไม่เล่นแค่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ คนรอบข้างก็เอาไปแขวนหมด FC ที่สนับสนุนก็แขวนหมดจ้า คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าต่ำตมคักความคิดยายป้านี่ว่าซั้นเพิ่นว่า กะโหลกกะลาน้อในสมองมีแต่เรื่องแย่ๆเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ พวกผู้จอมปลอมเดี๋ยวเกาะแสง ประมาณว่ามาหาเกาะแสงเกาะกระแสทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อจ้าเด้อ คันสิมาเกาะกระแสเลาควรที่จะชื่นชมไม่ใช่มาคอมเมนต์หรือโพสต์ในแนวรบนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ไปอยู่ไหนมาภาคอีสานคนรวยเยอะแยะ ขอนแก่นก็คนรวยเยอะเพิ่นว่าที่สำคัญคำว่าให้ไหนหายพิมพ์แบบนี้ว่าซั้นค่ะพี่น้อง ต้องเจอแบบนี้แบบบอสบิ๊กคอมเมนต์ว่าซั้นค่ะ อันนี้คือชาวเน็ต FC นะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า โอ้ย อดสว่าแหน่บอสบิ๊กเวอร์ชันนี้เพิ่นว่า ด่าซะบ้าง พูดไม่ย้อนดูตัวเองเลยว่าซั้น คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า อยู่ดีๆไม่ว่าดีให้เด็กน้อยถอนหงอก สมน้ำหน้าเพิ่นว่า สภาพสมน้ำหน้าเด้อเพิ่นว่านะคะเนาะ เออ ช่องนี้มันด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แค่ก็เหมือนมันโปรโมทให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ควรใส่หรือให้ค่ามันหรอกว่าซั้นค่ะพี่น้อง การด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ส่ำว่าโปรโมททางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้เด่นให้ดังนะจ๊ะเนาะ FC ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาก็สูนนั่นแหล้วค่ะพี่น้อง เลาบอกว่าหัวกะดอว่าซั้นค่ะพี่น้องนะ เลาเห็นเลาก็สิสูนตั่วพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าสภาพขอเศษเงินเขาไปวันวันกล้ามาวิจารณ์ธุรกิจร้อยล้านว่าซั้นเพิ่นว่า ทำธุรกิจมีความเสี่ยงอยู่แล้ว จะทำยังไงให้ธุรกิจอยู่รอด มันต้องหมั่นออกงานสังคมหนู โง่แล้วอวดฉลาด ไม่แปลกใจที่นั่งด่าได้เป็นปีๆเพิ่นว่าไม่มีการพัฒนาอะไรเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ บางคนก็บอกว่าป้าคนนี้บ่อยู่ซื่อซื่อ เฒ่าพอสิตุ๋ยแล้ว มาให้รุ่นลูกถอนหงอกเพิ่นว่า อันนี้ตรงมากเพิ่นว่าหาเกาะกระแสข่าวเขาลำพังตัวเองแทบจะเอาตัวไม่รอด บางคนก็เข้ามาตั้งคำถามว่า ยายคนที่คอมเมนต์ ยายคนที่โพสต์นี้ คือยายคนนี้หรือเปล่าที่หลอกเงินพวกแฟนคลับบ้านแพรวพราว ไม่ใช่เหรอว่าซั้น ยังกล้าออกมาโพสต์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกว่าซั้นค่ะพี่น้อง โดนแซะซะบ้างเด้อ ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลา ด่าซะบ้างของแท้ค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า จื่อบ่บาดนี้ นอนบนเตียงบ่หักในติหัวกะดอพะนะ เพิ่นว่าจุกในอกเพิ่นว่า สมน้ำหน้าเพิ่นว่าโดนทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด่าบ่ยายป้านี่ เพราะอยู่ในกะลาเลยมองไม่เห็นความเจริญรุ่งเรืองของเมืองขอนแก่นเลย แล้วก็จังหวัดอื่นๆ โอ้ยสะใจหลายนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านด่า เป็นจั่งใดล่ะยายเอ้ยว่าซั้น หัวกะดอว่าซั้นค่ะพี่น้อง จุกในอกบ่นะคะ ชาวเน็ต FC ต่างเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อีป้า สงสัยสอบตกภาษาไทยแน่ๆเลย เฒ่าพอแฮงล่ะ สอบภาษาไทยบ่ทันผ่านซั้นติว่าซั้นค่ะพี่น้อง คนติดตาม จุดๆๆๆว่าซั้น อิจฉาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ติ เห็นเขารุ่งกว่ายาย คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ขอนแก่นรักสนุกค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นไฮโซก็เที่ยวได้ คนที่พูดเคยมาเที่ยวขอนแก่นหรือยังคะ ถ้ายังไม่เคยมาก็มาเที่ยวเด้อ เพิ่นว่า ฮ่าฮ่าฮ่า บอสเพิ่นด่าอีหัวกะดอ คืออะไร คิดด่าเป็นตาอยากหัวแท้ เพิ่นว่า บอกอีป้าแหกตาดูด้วย เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดเขาพัฒนาแล้ว เขาเจริญแล้วจ้า เพิ่นว่า ยายยายอยู่อยู่เจ้าก็ย่างมาให้เขาด่าเนาะ แก่เลี้ยงหลานอยู่บ้านไปอีกหัวกะดอว่าซั้นค่ะพี่น้องชาวเน็ต FC ต่างเข้ามาคอมเมนต์ก็สิสูนแทนทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาสูนแรง สิมาโพสต์ลาวว่าให้ลาวได้จั่งใด เขานักธุรกิจร้อยล้าน เขาก็ต้องสร้างนะคะ โปรโมตธุรกิจเจ้าของ มันเป็นเรื่องธรรมดาจ้า ใดๆแล้วนะคะพี่น้องเด้อ การคอมเมนต์หรือการโพสต์นะพี่น้องอย่าไปโพสต์ด่าผู้ใดเด้อค่ะเด้อ โพสต์แต่ในแนวสร้างสรรค์ซั้นตั่วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้เอามาอัปเดตสู่พี่น้องได้ฟังกันเด้อว่าทางผู้ใหญ่บ้านเลาฟาดแรงยายมนุษย์ป้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า